ขอสวัสดี FC ทุกคนนะครับผมวันนี้แอดมิดก็มีแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่1นะครับ1กรกฎาคม 2564 นะครับสำหรับแนวทางนี้นะครับเป็นแนวทางของแม่น้ำหนึ่งนะครับผม ขอขอบคุณแนวทางจากแม่น้ำหนึ่งนะครับผมวันนี้แอดก็มีแนวทางมาฝากนะครับสำหรับเลข3ตัวหางเดียวนะครับผมใครที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดแนวทางหวยรัฐบาลในงวดต่อไปด้วยนะครับผม นะครับเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับเลข3ตัวนะครับหางเดียวนะครับเลข3ตัวหางเดียวแม่น้ำหนึ่งนะครับให้มาแล้วนะครับ0นะครับตัวแรกนะครับตัวแรก0นะครับ0ตัวที่2 9นะครับ ตัวที่3นะครับสำหรับตัวที่3นะครับ7นี่นะครับผม สำหรับเลข3ตัวนะครับหางเดียวเน้นๆนะครับแม่น้ำหนึ่งให้มานะครับ097นะครับ097นะครับผมใครชอบนะครับใครชอบนะครับไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับผม097นะครับผม97นี้เลขสวยนะครับ97นี้เลขสวยมากเลยนะครับ97ใครชอบบ้างครับแอดก็ชอบนะครับ97นะครับ97 79นะครับถือว่าเลขสวยมากเลยนะครับผมนี่นะครับสำหรับแนวทางหางเดียวเน้นๆครับแม่ให้มาครับ ขอขอบคุณแนวทางจากแม่น้ำหนึ่งนะครับผม สำหรับเลข2ตัวนะครับสำหรับเลข2ตัวอันนี้แอดตัดให้นะครับเผื่อใครสนใจนะครับแอดตัดให้นะครับเผื่อมีคนสนใจนะครับผม นี่นะครับแอดตัดให้นะครับทั้งบทนี้นะครับ ก็จะมี09 90 70 07นะครับ แล้วก็6006นะครับผม ตามด้วย7997นะครับผมนี่นะครับสำหรับเลข2ตัวแอดตัดให้นะครับ แอดตัดจากเลข3ตัวแม่น้ำหนึ่งนะครับผมนี่นะครับใครชอบตัวไหนบ้างนะครับสำหรับแอดชอบ09นะครับ แอดจะเน้น09กับ7997นะครับแอดว่าสวยมากเลยนะครับ บางคนอาจจะสงสัยนะครับบางคนอาจจะสงสัยนะครับ6006มาได้ยังไงนะครับ6006มาได้ยังไงนะครับ มาจากเลข09นะครับเลข9นี่คือเลข6ตัวเดียวกันนะครับเลข9กับเลข6ตัวเดียวกันนะครับกลับเอานะครับกลับหัวนะครับเป็น0เลยได้0660นะครับนี่นะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับผมนี่นะครับเน้นนะครับ7997นะครับอันนี้แอดชอบส่วนตัวนะครับผม ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณแนวทางจากแม่น้ำหนึ่งมากๆเลยนะครับผมสำหรับแนวทาง หวยรัฐบาลไทยงวดวันที่1กรกฎาคม 2564 นะครับผม